สวัสดีครับผมเพียวครับ วันนี้เราจะมารีวิวโหมดใหม่กัน ศึกคู่หูนะครับ คู่หูอาโล เล่นได้แค่คู่ของหมูเป็นคู่นะครับ เนี่ย เหมือนเล่นยังไง อืมเอาอย่างนี้แหละ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยนะ มีเพื่อนแล้ว เขาเรียกหมีบนผมเลยครับ อ๋อเขาให้สองต่อสองครับ อืม อืมมันเล่นแบบนี้เหรอ อืมเขาเล่นแบบนี้เลยท่านผู้ชม ฝั่งนั้นเขาเล่นเป็นแพนกวินนะครับ อืม คือว่าก็น่ารักนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเลยครับว่าเล่นยังไง ผมลองเล่น อืม ก็ถือว่าเล่น อืมพอได้ผม ฮะ เขาทำแค่นี้เหรอครับเนี่ย อืม อือหือ ยากจริงๆ แต่ สองโหมดพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชม หมดนี้ด้วย เป็นไง บอกว่ามันจะนานก็เพราะโหมดนี้ ไป เล่นเลยครับรออะไรเลย ผมก็พูดถูกรออะไรนะครับ ไม่รอก็ไม่ได้เล่น จะรอทำไม อ๋อ ให้เล่นแบบนี้เข้าใจแล้วท่านผู้ชม ผมผมเล่นเล่นบ่อยครับ ผมก็อาจจะสังเกตนะคะว่าผมไม่ได้ลงคลิปไปนาน ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่ว่าง แต่ไม่ได้ค่อยลงคลิป วันนี้ก็ได้มาลงให้ด้วยแล้วนะครับ อะ โอ้ ดึงหัวไม่ติด รู้ไหมทำไมทำไมผมดึงหัวไม่ติดเพราะว่าไม่เจอคนที่แข่ง ยิงคนไม่โดนขอให้ยิงคนโดนก็เท่ากับดึงหัวอีกแล้ว เพราะว่าถ้าผมเจอคนผมจะดึงหัวติดทันที ถ้าเป็นระยะไกลนะครับระยะ ใกล้ระยะกลางผมยังไม่ค่อยถนัด นะ นะผม มันก็ติดง่ายนะครับ อืม ระยะใกล้ยังไม่ค่อยถนัด ไม่ออกไปเลย ไม่ออกไปเลย ท่านผู้ชมกำลังจะลงไปเลยตายก่อน ดังนั้น มีเลือดจากของซุป ของซวงเหลืองผม แต่คลิปที่แล้วนานแล้ว ของซวงเหลือง สวัสดีครับวัยรุ่น อ้าว เอาเอาเอาโอ้ เขาก็ยิงเจ็บเหมือนกันนั้น เขาเล่น ยู เอ็ม พี แต่ผมเล่น ดี เซ อะ เลือดผมก็เหลือน้อยก็ด้วยสิ ยังไงก็ตาย เนี่ยครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วยังไงผมก็ตาย เอาเกมค้างละ เกมมันจะค้าง เอา โอ้ ผมโดนไปดอก แล้ว ดอกครับ โดนนะดอก ประตูนี่ <laughs> โดนไปดอก ผมไม่เกี่ยงว่าผมไม่ได้โดนสักดอก อืมนอนไปเลือดผมก่อน คานไปได้ ไม่ได้ด้วย ขึ้นขึ้น ไม่อยาก ไม่ค่อยเต็มใจขึ้นเท่าไหร่ อืม เปลี่ยนปืนนี้แล้วกัน แม็กสิบ แม็กไฟ ถ้าแค่ผมยิงเข้าไปแบบ ติดหัว ไม่รู้ว่านอกวงยังไง ก็ระยะนี้ผม ไม่เคยใช้แล้ว ตะกี้ผมโดนอะไรไอ้ท่านผู้ชมตะกี้ผมโดนอะไร คือมันจะไม่ให้เรา ตั้งตัวใช่ไหม เราไม่สามารถตั้งตัวได้ เราไม่สามารถตั้งตัวได้ อือหือ เขาอยู่กันสองคน แต่ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่า น่าจะตีเดียวกันแหละ เล่น นี้ก็ได้ แล้วก็กองส้ม ตีเดียวกันไม่ใช่ เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร จริงตอนนี้ผมไม่รู้ละใครเป็นใคร ไง ไง คน อืม ได้ยินเสียงคนจะขึ้นมา เล็งรอเลย สองสวงกระสุนหมดแล้ว ตายก็ได้ ก็ได้ อือหือ เหลืออีกสองนาทีกว่านะครับเกมนี้ แต่ผมจะกดวิ่งทำไม งงกับตัวเองมากตอนนี้ งงกับตัวเองมาก โอ้ ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่โอ้โห ยิงผมเยอะเลยทีเดียว อืมเลยต้องเตะมัน เนี่ย อ้าอ้าอ้า อืม ไม่กันตั้งตัวเลยเนอะ สุดยอดมากคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆ เอ้ยเอ้ยเล่นลอยนกลอยนก อ๋ออ๋อ ระเบิดสองลูก ผมชอบเล่นลอยนก ปืนปลด อืม กำลังจะบอกปืนปลด เออตายไปแล้ว เก็บเก็บเปิดปืน ปืนก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ถือทรงๆไว้ก่อน จนกว่าเราจะมีที่แคมป์นะครับที่แคมป์เรา ค่อยใช้ ร้อยนัด คุณผู้ชม จนได้ กำลังจะบอกว่าปืนโปรด ปืนกำลังจะบอกว่า อืมขอระเบิดไปเยอะๆเลยเนี่ย ผมไม่ได้ โดนกัน ตรงนี้ไม่ใช่ที่แคมป์ที่ดีเลย นี่ไม่ใช่ที่แคมป์ที่แย่ ใครแคมป์ได้ข้าพเจ้า ไม่ซื้อปืนนะครับ ทางแคมป์ตรงนี้ก็ได้ มันไม่ค่อยมีคน ครับ อะไรครับ โดน เนี่ยที่ผมต้องการ ก็ไปแล้ว สงสัยเขาจะ โอ้โห สงสัยเขารู้ว่ามีคน อืม อืมกระสุนหมด กระสุนผมจะหมดแล้วครับเนี่ย ตอนนั้นผมไม่ได้ช่วยเลยนะ หมดว่า ผมได้ที่สามนะครับ เยี่ยมเลย ไป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า